แจกพิกัด 4 มุมถ่ายรูปรอบเกาะฮ่องกงมีที่ไหนบ้างไปดูกันครับ
มุมแรกเป็นมุมยอดฮิตของเกาะฮ่องกง จุดเด่นคือเสาสีกาแฟที่เรียงพาดกันแบบนี้ครับ ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต้องมาถ่ายรูปที่นี่ อยู่ริมอ่าววิกตอเรียมีชื่อว่าฮ่องกง
นี่
Museum of Art นะครับ เทคนิคถ่ายรูปมุมนี้ง่ายมากๆครับอัดวิดีโอตอนเดินตรงไปข้างหน้าแล้วแคปหน้าจอ เพื่อนๆอย่าลืมตั้งค่าความละเอียดวิดีโอเป็น 4K 60 ด้วยนะครับ เราจะได้วิดีโอตอนเดินที่ดูเท่และเป็นธรรมชาติ จุดต่อไปนี่ค่อนข้างไกลจากรถไฟฟ้าใต้ดินหน่อยนะครับ
ชาติ
เป็นด่านฟ้าอาคารจอดรถของแฟลตที่อยู่อาศัยของชาวฮ่องกงอันนี้ไม่มีลิฟต์นะครับ
ครับ กง
ต้องเดินขึ้นบันไดประมาณ 2-3 ชั้นอาคารนี้มีชื่อว่า
ชั้น
Lok Wan South Eastern Park จุดเด่นของอาคารนี้ก็คือมีกำแพงสีฟ้าเป็นวงกลมเรียงตัวต่อกันนี่ผมใช้
กิ้ง กัน
Portrait Mode ยืนถ่ายแบบง่ายๆเลยครับ รูปที่ได้ออกมาจะดูสวยเรียบและมีสไตล์มากๆ ถ้าเราใช้วิธีหันข้างก็จะดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับบอกไปครับ
มาก ครับ
ใครมี plan จะไปฮ่องกงกด save คลิปนี้ไว้ได้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดมุมถ่ายรูปสวยๆครับสถานที่ต่อไปเป็นจุดยอดฮิตของชาว
เลย ครับ
Instagrammer อยู่บนอาคารจอดรถของที่พักอาศัยชุมชนแฟลตฮ่องกงครับเป็นสนามบาสที่ถูกทาสีไว้อย่างสวยสดใสแม้ว่าปัจจุบันสีจะจืดจางไปบ้างตามกาลเวลา
เมอร์ ด้านบน ถึง
ที่นี่มีชื่อว่า
ที่
Choi Hung Estate Car Park นะครับผมเลือกถ่ายรูปเป็นมุมสนามบาสตรงนี้
ที่
เห็นตึกสูงเป็นฉากด้านหลังครับ
นี้
เหมือนเดินกดถ่ายรูปไว้สัก 2-3 รูปและนี่คือรูปที่ได้ อีกมุมหนึ่งเป็นมุมกลางสนามบาสจะเปิด
อาร์ต
Live Mode แล้ววิ่งกลางสนามบาสกดถ่ายรูปมาและนี่คือรูปที่ได้ ที่สุดท้ายตั้งอยู่แถบอุตสาหกรรมของฮ่องกงนี้เคยใช้เป็นฉากถ่ายหนังเรื่อง
ที่ แห่ง
Transformer ด้วยนะครับที่นี่เป็นอาคารสูง
ครับ
20 ชั้น และเป็น 5 อาคารติดที่มีชื่อว่า
กัน
Yick Fat Building เสียดายมากครับ
ครับ
วันที่ผมไปเนี่ยท้องฟ้าไม่เปิดรูปที่นี่เราจะใช้มุมเสยนะครับตากล้องยืนอยู่บริเวณบันไดด้านล่างเลนส์ซูมคูณ1กดถ่ายรูปมาและนี่คือรูปที่ได้เปลี่ยนท่า
เปิด ครับ ล่าง เปลี่ยน
pose ยืนหันหลังกางมือออกก็จะได้รูปเท่ๆแบบนี้เลยครับ ถ้าเราย่อตัวลงก็จะได้รูปเท่ๆไปอีกแบบหนึ่งครับ สุดท้ายคลิปนี้ขอขอบคุณการท่องเที่ยวฮ่องและสายการบินเอมิเรตมากๆนะครับหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนกดติดตามไว้ได้เลยครับ
กง ครับ